ขอเชิญพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ร่วมพิธีวางศิลาฤกษ์อุโบสถ ณ Wat Pongsak ตำบลวังชะโอน อำเภอบึงสามัคคี จังหวัดกำแพงเพชร ในวันอาทิตย์ที่ 25 มิถุนายน 2560 ตรงกับขึ้น 2 ค่ำเดือน 8 กำหนดการเวลา 8 นาฬิกา ประกอบพิธีบวงสรวงเทพยดา พระเสื้อวัดทรงวัด บูชาฤกษ์ เปิดงาน เวลา 10 นาฬิกา 19 นาที ประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์อุโบสถ วางแผ่นอิฐทอง อิฐนาค อิฐเงิน ในหลุมศิลาฤกษ์ วางนพรัตน์ พร้อมถวายภัตตาหารเครื่องไทยธรรมแด่พระสงฆ์ เพื่อความเป็นสิริมงคล งานนี้พลาดกันไม่ได้ วันอาทิตย์ที่ 25 มิถุนายน 2560 ขอเชิญทุกท่านร่วมประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์อุโบสถ ณ Wat Pongsak ตำบลวังชะโอน อำเภอบึงสามัคคี จังหวัดกำแพงเพชร ประธานดำเนินงานการจัดงานโดยอาจารย์ชัยและคณะศรัทธาศิษย์ปู่โต ท่านใดสนใจจะร่วมตั้งโรงทาน และสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ติดต่อได้ที่หนุ่มไทยดำ โทร 0831158286 อย่าลืมอย่าพลาด มหากุศลครั้งใหญ่ ร่วมเป็นเจ้าภาพวางศิลาฤกษ์อุโบสถ ณ Wat Pongsak ตำบลวังชะโอน อำเภอบึงสามัคคี ในวันอาทิตย์ที่ 25 มิถุนายน 2560 นี้ พุทธศาสนิกชน ศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย ไม่ควรพลาด